สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ปุ๋ยนะคะ ทิ้งคราบแม่ค้าส้มตำนะคะ วันนี้จะมาเป็นเกษตรกรวิถีลูกชาวนานะคะ จะมา เอ่อ เก็บขี้ยางช่วยคุณแม่นะคะ แล้วก็แม่ก็จะ พา ดูวิธีการกรีดยางนะคะ จริงๆชาวเกษตรเนี่ย เป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุดแล้วนะคะ ถ้ารู้จัก วางแผนชีวิตดีๆ เก็บออม ตัวยางช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเค กำลังจะราคาขึ้นเนาะ เดี๋ยวตามแม่มาก่อน ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่นะคะ เฉพาะยาง ส่วนด้านโซนด้านหลังนี่ก็จะเป็น ทุ่งนา ไว้ทำ ปลูกข้าว แล้วก็วัว นี่ วัวตอนแรกพี่ปุ๋ยซื้อให้แม่นะคะ สองตัวคู่หนึ่ง ตอนนี้มี สิบสองตัวแล้วนะคะ น้อง น้องจะ อ่า ออกลูก ส่วนมากออกมาก็จะได้ตัวเมีย ถือว่าโชคดีเลย นี่ ได้
ต้นใหญ่แน่นี่มันออกหลายหลาย
ไหมมีเยอะเลย
จะเอาจะเอาง่วงขึ้นมากินน้ำ
นี่ค่ะ ว้าว สวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาจก จกเลยบ่แม่ แต่ก็ระวัง
ต้องหยอดน้ำกรดให้มันแข็ง
ก่อนจะจกแม่บอกว่าต้องหยอดใส่น้ำ
มาเอาสิ
น้ำกรดใส่ก่อนนะคะ เอาน้ำหยดใส่ก่อนให้ ให้จับตัวเป็นก้อน เป็นก้อนพอให้เราได้ หยิบออกมาง่ายเนาะ ตาม ตามแม่ไปเลยค่ะ แม่ทำคนเดียว บอกแม่อยู่ว่าทำเท่าที่ไหวนะคะ วัว วัวพี่ปุ๋ย โต โตเลย เดี๋ยวให้ดูตัวใกล้ๆ น่ารัก กำลังน่ารักเลย ตอนแรกซื้อมาแค่สองตัว
อันแล้วเนี่ยจกก็บ่ได้เอาเนาะ
นี่เด้
บ่บ่อันอันเล็กเนาะ
ถุงบ่ โอ้ ต้องมีเหล็กนำบ่ ว้าย ถุงมือปลิว ไปเอาอยู่ไสซะแม่บัดนี้
อยู่หัน
แม่ลืมไปเอา เอาแนวจก แม่บอกว่าเอาแนวจก
ระหว่างรอแม่ก็จะ
ไปดูอมอของพี่ปุ๋ยก่อน ลมแรง จริงๆ พูดถึงวิถีชาวนา ชีวิตพอเพียงนี่ถือว่าโอเคนะพี่ปุ๋ยว่า ดูสิ นี่อมอ เดี๋ยวดูอมอเราก่อน เยอะเลยนะเนี่ย อ่ะดูใกล้ๆ นี่ น้องงง อา พี่ปุ๋ยเดินแค่นี้รู้สึกหอบเพราะว่าอะไร เพราะ เอ่อ น้ำหนัก <laughs> เตรียมถุงมือมาช่วยแม่แล้วนะคะเนี่ย นี่เราก็จะมีบ่อปลาด้วยนะ อืม มีปลา มีอะไรครบเลยนะคะ เพิ่ง เอ่อ เอาปลามาปล่อยลง เลี้ยงปลาด้วยนะ อมร เฮ้ย น้องอมรกลัวเราแล้วเนี่ย แม่ตั้งชื่อให้ขันเงินขันทองอะไรของแม่นะคะ แม่มาละ ดู มีตัวช่วยตัวคว้าน
ถ้ามันดี
อืม
บ่ต้องเสียเวลานี่ขีดตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้เพื่อปีใหม่
อืม อืม
ได้ค่ะ
อันนี้คือ อ๋อ ก็เอาออกง่ายนี่
ซุมเพิ่นเอามือเลยซุมเพิ่น
แม่นี่ไงมันเต็มแล้วนี่ คือถิ่มลงข้างสี่ฮะ
มันเต็ม
บอนี่นี่ แม่
มันเต็มก็เลยเอาลง
อืม
อันนี้น้ำกรดดำๆ
อืม
มันมาขีดเติมที